สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ตอนนี้วัน <laughs> วันนี้วันอังคารครับนะ เล็กพริกขี้หนู จกปลาไหลครับจกปลาไหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยย่านบ่ โอ้ยมันอยู่ลึกครับพี่น้องปลาไหล ได้ได้ตัวเดียว ได้ ได้กี่ตัวโอเค สองเลยบ่สาม อาจารย์กบจกปลาไหลพี่น้องเด้อ นี่ครับเปิดบ่องานปากบ่อครับ เดี๋ยว หาปลาไหลก่อน อาหารเย็นครับนะ อาหารสุดยอด เล็กพริกขี้หนูครับ ได้สามตัวแล้วพี่น้อง ปลาไหลหรือว่าเอียน ไอ้งูล่ะงูเหลือมล่ะ
เหมือนกันไหม ปลาอะไรกับเอียน
ไม่เหมือน เออ ได้กี่เที่ยวแล้วยอดเนี่ย ฮะ คนละยี่สิบ เฮ้ย ก็เขียนต่างกันไง โอ้ได้สามตัว หาใบกะเพรามาพี่น้องเอ้ย มื้อแรงนี่สงสัยจะผัดเผ็ดมั้ง หรือว่าจะต้มเปรต เดี๋ยวดูก่อนครับนะ น่าจะมีอีกครับนะ อ่ะ ไม่เจอครับ นี่ครับเปิดบ่อเมื่อเช้า ประมาณสามร้อยเที่ยวครับ เจองูเหลือมหนึ่ง สี่ตัว แต่ว่าปล่อยไปครับนะ ปลาไหลกินได้แต่งูต้องปล่อยครับนะ เล็กพริกขี้หนู โอ้ เบิดแล้วเบิดแล้ว ต้อง เขย่าหน่อยครับเขย่าหน่อยอาจจะดังนะ ใส่มันหนีเลยเว้ย ไม่เจอครับได้สามตัว อ๋อมันอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะ ไปเหรอ โอ้ยจะอิ่มนี่ ดูโชเฟอร์แต่ละคนจะอิ่มเหรอ ถึงได้สามตัวเอง เดี๋ยวก็จะเริ่มวิ่งอีกครับนะ แสะหาปลาไหลก่อน เบิดแล้วครับเบิดแล้วครับ ไม่เจอครับไม่เจอแล้ว ได้ปลาไหลสามตัวครับ ตอนนี้ย้ายมาเปิดงานปากบ่ออีกชุดหนึ่งครับนี่ เปิดตรงนี้นะครับบ่อประมาณ ประมาณหนึ่งหนึ่งงานครับประมาณหนึ่งงาน หกสิบห้าแรงม้าครับนะ เจ็ดตันครึ่ง ดูสิ ปลาไหลก็จะจำศีลนะครับนะ อยู่ใต้ดิน เขาจะอยู่นิ่งๆแล้วก็เขาจะกินดินครับนะ ถือว่าเป็นปลาไหลนี่ทำกับข้าวผัดเผ็ดหรือว่า อร่อยมากครับนะ อ่ะ เดี๋ยวจะสตาร์ทตรงไหนครับดูอาจารย์กบจะสตาร์ทตรงไหน ต้องถอยลงไปครับนะ เอาคันแรกถอยไป เออ คันไหนคันไหนเร็วถอยไป คันแรกคันแรกเร็วคิวไหน แจ็คไป
ยู เอ็น ซี อาร์
อ่ะ ไอฮอดโลบ่ได้ฮอดโลบ่ โอ้ เฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดหยังล่ะมาแรง
ตัวเท่าเอียนเลยนะ
ฮะ
ตัวเท่าเอียนเลย
เฮ้ยนั่นใหญ่แต่หัวดิ เดี๋ยวดูพี่น้องให้ดูปลาไหลหรือว่าเอียนนะครับนะ ใส่ล่ะ โอ้นี่ใหญ่อยู่ครับใหญ่ อู้ใหญ่สองตัวเนาะ
ครับใหญ่สองตัวเล็กสอง
นี่ครับ
ใหญ่กว่าของผม
อู้ <laughs> ดูหัวตัวนี้ครับนะ เดี๋ยวเอาไปโปรดแล้วบ้างเนี่ย <laughs> เอาไปปล่อยเนาะโอ้ไม่ได้ไม่ได้เขาห่วงเขาห่วง
เดี๋ยวเอาไปปล่อยเย็นนี้
ปล่อยใส่
ฮะ
ปล่อยใส่
โอ้ไม่บอก เห็นวันไหมวันอยู่ใกล้ๆ
ขายบ่ขายบ่สองร้อยนี่บ่ขายเลยนี่
โอ้
ของแสบปันนี่ อ่ะ เปิดบ่อใหม่หลังจากเอาปลาไหลแล้วครับนะได้สามตัว บาทนี้ก็จกมาเมื่อเช้าพี่น้องได้ประร้อยกว่าเที่ยวแล้วนะ นะครับอันนี้ก็เปิดชั้นสองวันนี้วันวันอังคารครับนะ จัดเต็มเล็กพริกขี้หนูเล็กพริกขี้หนู วันนี้เอาร้อยกว่าเที่ยวครับนะ ค่าตักแปดสิบบาท พอ พอได้ปน ร้อยเที่ยวแปดพันครับนะ เดี๋ยวจะเช็คยอดว่าวิ่งกันโอ้หกคันนะ หกคันถ้าเที่ยวละคนละยี่สิบเที่ยวก็ร้อยยี่ครับนะ ร้อยยี่นะ รถดั้มวิ่งประมาณ ไปกลับประมาณกิโลประมาณสองโลครับนะ ไปกลับประมาณสองโลก็ เที่ยวละร้อยครับนะ เที่ยวละร้อย ยี่สิบเที่ยวก็สองพันเนาะหักค่าเชื้อเพลิงสักสี่ร้อยครับนะ ช่วงนี้เชื้อเพลิงไม่แพงเท่าไหร่ รถขุดก็แปดสิบบาทครับนะ ในหน้าไปยี่สิบก็สองร้อยบาทครับแถวนี้ครับนะ เพราะว่าวันนี้เดินทางมาขุดที่อำเภอประโคนชัยครับนะ นะครับ มางานปากบ่อที่ประโคนชัย ท่านใดอยู่แถวประโคนชัยบ้านกรวดก็เรียกใช้ได้ครับบริการนะครับนะ เรียกใช้บริการได้ทีมงานชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเล็กพริกขี้หนู ดูผลงานแม่ เมื่อเช้าเปิดเจองูเหลือมตั้งสี่ตัวครับนะ โยนไปในป่านั่นแล้ว แล้วก็ แถวประโคนชัยนี่งูเหลือมเยอะครับนะตามทุ่งนา เพราะว่างูเหลือมเขาไม่กินกันครับนะ ถ้าเป็นฟิลิปปินส์นี่เอาเอาหนังครับเอาหนังไปทำกระเป๋า กระเป๋าตังค์แล้วก็กระเป๋าแล้วก็ส่งออกนอกครับนะเงินดีมากเลย แพงมากครับนะกระเป๋าหนังงูเหลือม แต่พี่ไทยนี่ปล่อยครับเห็นในข่าวตัวใหญ่มากรู้ อ้าว บักแจ็คครับ <laughs> ปีกนกปีกนกร้อยแปดห้าคันนี้ ตัวนี้ถ้าเก็บตกสักสองหมื่นบาทนี่เปรี้ยเลยครับนะ ทำสีใหม่แล้วก็ ไม่เคยเสียคันนี้ใช้ดีมาก อ่า จัดเต็มกล่องกันครับนะ เที่ยวละสองร้อยนะพี่น้องดูเอาครับนะ ดูดินเที่ยวละสองร้อยนะอาจารย์กบจัดให้ครับนะ เต็มกล่องกันครับนะ สองร้อยพี่น้อง รถดั้มในร้อยเดียว <laughs> พอได้ปนครับนะ นี่น่าจะได้คนละไม่ต่ำกว่าพันห้าหรือสองพันแล้วครับนะ รถดั้ม อ่ะมาแล้วเราถอยมา วิ่งกัน อ่ะมาดูอาจารย์กบนะครับแกเปิดบ่อ หลังจากแกเปิดไป หน้าประมาณเม็ดหนึ่งครับนะ เปิดบ่อเม็ดหนึ่งแล้วก็เจาะ เจาะเข้าไปครับนะ จะแข็งหน่อยครับนะ นี่ค่อยๆครับนะดูว่ามีปลาไหลไหม จัดเต็มอุ้มเหมือนกัน โอ้ถ้ากลบตรงนั้นวิ่งในสองคันไหมนี่ ก็ไม่ต้องรีบครับนะ วันนี้เดินทางมาไกลครับมาขุดปากบ่อออกจากบ้านมาประมาณสัก อ่ายี่สิบกิโลครับนะ ค่อยๆครับนะ เล็กพริกขี้หนู เจ็ดพันกว่าชั่วโมงครับนะ ก็ เห็นแต่อย่างนี้นี่วันหนึ่ง <laughs> เป็นร้อยเหมือนกันครับ เดี๋ยวถาม สมาชิกก่อน เฮ้ย ไอ้ทิน เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ได้กี่เที่ยวแล้ว ได้กี่เที่ยว ได้กี่เที่ยวแล้วดูดูบินดิ ฮะ อ๋อนับดินับดิ นับทันไหม <laughs> เดี๋ยวดูว่าเขาได้กี่เที่ยวตอนนี้ บ่ายจะสี่โมงครับนะ ดูว่าเที่ยวละร้อยเขาได้กี่ร้อยครับนะ สิบห้าโอเค ได้สิบห้าเที่ยวก็คือพันห้าครับนะ พันห้าร้อยบาทแล้วก็อันนี้สิบหกเที่ยว เท่ากับพันหกนะ ตกเย็นก็ประมาณยี่สิบนะครับนะ ค่าเชื้อเพลิงก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสามร้อยครับนะสามสี่ร้อย เออวิ่งใกล้ๆครับนะ ก็เล็กๆพี่น้องเล็กๆวันนี้ ถ้าเขาได้ร้อยยี่สิบเที่ยวก็คูณด้วยแปดสิบเนาะ ร้อยเที่ยวก็แปดพันอีกยี่สิบเที่ยวก็พันหกก็ได้เก้าพันหกนะ หักค่าใช้จ่ายครับหักค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงก็ตัดไปพันหกนะครับ คนขับไปอีกพัน อีกพันคนขับนี่พันสองเลยนะอาจารย์กบนี่ ตักสิบบาทนะครับดำหนึ่ง ก็ได้พันสองเนาะ ถ้าตักร้อยยี่สิบเที่ยวอ้าว ร้อยหกห้าครับนะ เก่าๆแต่แรงเหมือนกันนะแก่แต่เก่า <laughs> โอ้ ควันขาวพี่น้อง <laughs> ควันขาวแต่ว่าแรงครับเป็นอย่างนี้ยังไม่รู้จะแก้ยังไงกันนะ ใส่ต้องเช็คปั๊มดีเซล ครับ มาแล้วก็ทีมงานก็จะเซตอยู่ประมาณหกคันครับนะประมาณนี้ ปีหน้าปีหน้ามีเพิ่มอีกก็ต้องหารถขุดขนาดใหญ่ครับนะ จับตาดูว่าจะหาร้อยยี่มาป่ะครับนะดูก่อน นี่เดือนพฤษภาเนาะพฤษภากว่าจะถึง อ่าพฤศจิกาธันวาดูก่อนครับดูเศรษฐกิจดู เศรษฐกิจดูบ้านดูเมืองกันก่อนเนาะ อ่า อ่า สิบสามนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ เจ้าเล็กพริกขี้หนู komatsu เจ็ดสิบขีดแปดนะครับใช้เครื่องยนต์สี่สูบ เล็กๆหกสิบห้าแรงม้าครับนะวัดรอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีพุงกีห้าฟัน <laughs> ใหญ่ครับนะใบแท็กสี่สิบห้าเซน roller ห้าตัว carrier หนึ่งตัวนะครับ มีระบบคอมแทร็กติดตามโจรกรรมรถหายหรือว่าเช็คศูนย์ได้ว่ารถอยู่ที่ไหนครับนะ อวทม <laughs> นะครับพร้อม แกะกล่องมาได้สี่สิบเดือนครับนะ สี่สิบเดือนเหลืออีกแปดเดือนพี่น้องนะจะเป็นไทย อ่ะ สนใจก็ศึกษาได้ดูได้ครับสอบถามได้ที่ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองหรือว่า ดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ครับหรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ excavator สี่สิบเดือนยังเปรี้ยครับมีปัญหาเรื่องบุงกีอย่างเดียวครับนะเพราะว่าถูกใช้งานเยอะครับนอกนั้นก็ยังโอเคครับ เจ็ดพัน เจ็ดพันสามร้อย ชั่วโมงครับนะณวันนี้ครับนะอ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ